สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาติดตั้งเครื่องยกมันนะครับ กันอยู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอยางตลาดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาติด ยันม่าสี่สิบเก้านะครับ ครับนี่ครับเป็นยันม่าสี่สิบเก้านะครับเด้อนี่ นี่นะครับ ก็ยากแน่นะครับพี่น้องนะครับเพราะว่ามันบ่มีอหย่างยึดเลยนะครับพี่น้องเราก็ต้องมา แปลงฐานแปลงหยังนะครับ ก็เฮ็ดยากแน่จักหน่อยนะครับ แต่ว่าก็สามารถเฮ็ดให้ได้อยู่ครับ เป็นยันม่านะครับ มาแต่มาหอดนะครับมานอน มานอนว่าสินอนดักหนูแต่ว่ามาหอดค่ำนะครับก็เลยนอนกลางเต็นท์นอนยามเช้าก็ตื่นขึ้นมาเฮ็ดนะครับพี่น้องครับเป็นยันม่านะครับก็แต่เบิ่งก่อนติดตั้งและติดตั้งนะครับพี่น้องนะครับ เป็นยันม่านะครับ นี่ก็ ขึ้น ฐานแล้วนะพี่น้องนะครับ ช่างต่อกำลังครับ ทำการเชื่อมเหล็กอยู่นะครับ อันนี้บ่มีตัวยึดนะครับเขามาสร้างฐานเอาไหมนะครับสร้างฐานยึดไม้เลยนะครับตัวนี้ยันม่าสี่สิบเก้าไอ้สี่สิบเก้านะครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะเบิ่งนะครับบาทเท้ายกนะพี่น้องสร้างฐานเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังติดตัดขานะพี่น้องเด้อครับก็ ตั้งฐานใส่ แกนแรกแล้วนะครับช่างต่อกำลังเชื่อมนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังที่ เสร็จทับเรียบร้อยนะพี่น้องเด้อตอนนี้กำลัง เก็บสีนะครับเก็บสีแล้วก็เดินสายให้เราหลีกนะพี่น้องอันนี้เป็นชุดกระบอกเบอร์เดิมนะของตัวรถนะพี่น้องเด้อ นะครับนี่ ครับอยู่ที่ อยู่ยางตลาดนะพี่น้องเด้อนะครับ ครับทางเฮียกำลังติดเบอร์นะพี่น้องเด้อนี่ครับเบอร์ตามนี้ครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับนี่ช่างเหี่ยวนะครับ แล้วที่ยกให้เบิ้งนะพี่น้องมาที่นี่ นี่นะครับ ตัวนี้นี่คือบ่บ่มีตัวยึดฐานนะพี่น้องแต่เขามาสร้างเอาไหมนะครับ ครับ ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าสร้างฐานยังไงสั่งเอาเด้อครับเด้อบ่บอกเลย <laughs> เคล็ดลับนะครับแล้วจะสร้างนะครับ <laughs> ครับเสร็จทับเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดยกมันนะครับอนเนกประสงค์นะพี่น้อง ทีมงานนะครับโคราชนะครับ ติดตั้งถึงหน้าบ้านเลยนะครับอันนี้เป็นชุดกระบอกเดิมนะครับ ครับ กระทัดรัดบ่หนักจนเกินไป นะครับ แล้วก็บ่บ่แม่นว่าบ่น้อยนะครับก็พอดีนะครับ ยกดูบัดนี้เนี่ย เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นยันม่าสี่สิบเก้านะครับ โดยช่างเหี่ยว กลับไป เอาออกไปข้างนอกเด้อช่าง เออคือแล้วไป ขี่ออกไปข้างนอก
เนี่ยยก
นะครับชุดยกมันอเนกประสงค์เดี๋ยวให้ไอ้น้องมันออกไปข้างนอก
สายไฟ
ไปแล้วครับพี่น้องมาที่นี่ไปลอง นะครับไถได้พร้อมยกได้พร้อมนะครับเด้อ นะครับมีหลายระบบนะครับแล้วแต่เขาเรียกใส่นะครับ โอ้สีแดงก็งามแต่บัดที่นี่ ป้าเจ้า นะครับนี่ครับยันม่านะครับ เดี๋ยวที่ทดลองให้เบิ้งนะครับยันม่านะครับ เอาเนี้ยมาปล่อยเนี่ย เอาผ่าเอาผ่า ยกอีกลูกเนี้ย ปาดคือกระบอกขึ้นแน่นอนเดี๋ยววะ พอนะครับ เอาซ้ำนี่แหละไม่ต้องยกสูงหลายดอกซ้ำนี่ก็พอแล้ว เพราะว่ามันปรับระดับได้อยู่แล้ว นะครับนี่ครับเด้อเบอร์โทรตามนี่ได้พี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจนะครับติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับติดตามติดตั้งตามระยะทางนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ นะครับทุกระบบนะครับสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับราคาคุยกันได้นะครับถ้าเว้าถึกใจนะครับ นี่ทดสอบขอนใหม่เลยเฮ้า ยกผ่านด้านให้เบิ้งนะพี่น้องเด้อ ยกสูงๆเลย กระบอกพ่อไหว นะครับกระบอกนะครับอันนี้เป็นน้ำกระบอกนะครับ กระบอกพอได้ อันนี้ปัญหาคือกระบอกของกระบอกพอได้เด้อพี่น้องเด้อเขายกได้หนักอยู่นะครับแต่ว่า มันบ่ได้นะครับเพราะว่ากระบอกเขาเห็ดมาตำนี้นะครับมันมันมันยกบ่ได้ ครับแต่ว่ายกได้แท้ครับมันนี่บ่ต้องห่วงนะครับแต่ว่านี่มันหนักกว่ามันนะ ได้อยู่แล้วนะครับพี่น้อง นะครับเสร็จสับเรียบร้อยนะพี่น้องเด้อนะครับยกยกให้เบิ้งยกให้เบิ้ง โอ้เอาละทำนี่ละ ทำนี่กันเลยหลังคาบ้านแล้วนั่น เลยหลังคาบ้านแล้วนะครับพี่น้องนะ เดี๋ยวสัมภาษณ์ได้ป่ะที่นี่เด้อนะครับสัมภาษณ์เจ้าของรถนะครับเป็นไงไอ้
ครับผม
เป็นไงแจ๋ววะเฮ้ยจังไดความคิด
แจ๋วแจ๋วครับแจ๋วแจ๋วความจริง
นั่นแหละครับ
เห็น แล้วถูกใจหลาย
ถือใจบ่
ถูกใจหลายถูกใจหลาย
เออ เฮ็ดเฮ็ดให้
มันขาดคนแบกมันนะพี่น้อง
เออ
<laughs> ขาดคนแบกมันนะครับ
ทุกมื้อนี้หาหาคนยากกันเนาะ
เออ แม่นแล้ว
แบกมัน
หาวัยรุ่นที่มาแบกมันเขามี
ได้นี่มาเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยบัดนี้
เอ้ยตัดผ่าหลายๆไปที่นี่
บ่ได้ บ่ได้ไป นำหาเอิ้นคนหนุ่มคนบ่าวแล้วบัดนี้
ครับ บ่แล้วเฮ็ดกับเมียสองคนก็พอแล้ว
กับเมียสองคน
อันแล้ว เฮ็ดจักคนในในในครอบครัวนี่ก็โอเคแล้วนะครับเนี่ยเครื่องยกมันอันนี้นะครับ
ทำ ทำเสียวมือละ หาตันหัวกันนี่โอ้ยยกสบายครับเนี่ย
โอ้ยบ่ต้องแบกเนาะ หาแต่แบกวันแต่คนตัด วันแต่เมียตัดอันหัวมันจริงๆ
เราจะเมียตาท่าน
แม่น ตัวนี้คือเฮ็ดยากกว่าหมู่เด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮาต้องมาสร้างฐานเอาใหม่นะครับ แม่นบ่คือคือคือเฮาเฮ็ดเอาใหม่นะครับนี่เฮาเฮ็ดเอาใหม่เบิดนะครับ มันบ่มีตัวให้ยึดนะครับ แล้วเฮาติดตั้งนอกสถานที่พร้อมนะครับที่สำคัญนะครับ คือแต่ว่าก็สามารถเฮ็ดให้ได้เบิดคือเก่าแหละครับพี่น้องบ่ได้ยากเกินความสามารถของช่างนะครับพี่น้องนะครับผมได้ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้แม่นบ่
ครับผม
นั่นแหละนะครับหรือว่าสิมาเบิ่งก็ได้
สวยงามครับสวยงาม
งามบ่
สวยงามเลยรับประกันใจหลาย
ถูกใจ บ่บ่คือในวิดีโอนะครับวิดีโอกับของแท้ต่างกันอยู่นะครับแม่นบ่ว่า
แม่น
นั่นล่ะของแท้มันสิมันมันสิดูแข็งแรงนะครับแต่ว่าในวิดีโอมันคือจังไดบุ
แข็งแรงดีเล็กหนา
อืม ครับแต่ว่ายกผานดันยกผานบ่บ่ขึ้นมันเป็นบ่แม่นว่าย้อนอันนี้นะครับเป็นย้อนรถนะครับว่าหั่นเนาะแม่นบ่
เป็นย้อนเป็นย้อนกระบอกมัน
แม่นครับ
กระบอกมันบ่
นั่นล่ะ ก็บอกมันบ่
ใหญ่พอ
แม่นมันมันบ่ใหญ่พอนะครับครับแต่ว่าร้อย สองร้อยโลนี่สบายนะครับยกมันได้สบายอยู่แล้วบ่ต้องห่วงนะครับ เนาะครับสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับนะครับ